วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเตรียมตัวขับ 1,000 กิโลเมตร จนสุดท้ายเราได้ยืม MG4 นะ อันนี้เป็น long range 64 กิโลวัตต์ hour นะครับ แล้วก็เราจะ test ดูนะว่ามันจะขับเร็วแค่ไหนนะ ผมคำนวณว่ามันน่าจะเป็น 10 ชั่วโมงกับ 10 นาทีนะครับ มันชาร์จเร็วนะเนี่ย 135 กิโลวัตต์จนถึง ประมาณ 52%นะครับ แล้วก็ใช้ไฟฟ้าน้อยด้วยใช้ไฟฟ้าน้อยเกือบเท่ากับ Model 3 แล้วนะ มันก็น่าจะขับเร็วนะครับ เนี่ย โอเค ปกติผมก็จะชาร์จที่โน่นถึง 100%แต่ว่าคันนี้มันมีปัญหานิดหน่อยกับ handshake นะ มันไม่กับหลายครั้งหลายหลายครั้งนะมันไม่อยากจะชาร์จนะ ผมลองหลายครั้งแล้วก็ช่างมันเรามี 99%ก็เกือบ 100%นั่นนะโอเค แล้วก็รถมันคำนวณว่าเราขับได้ 280 กิโลเมตรนะ เราจะขับ ไป Spekeröd 255 กิโลเมตร ไปได้ไหมโอเค ลองดูนะ ตอนนี้4ทุ่มกว่า ผมจะเตรียมตัว แล้วก็คงจะออกจากนี่4ทุ่ม5นาทีนะครับ เรามาถึง Supercharger ที่ Hogstorp นะครับตอนแรกผมจะพยายามขับ 257 กิโลเมตรตรงไปที่ Spekeröd แต่มันไม่ได้นะ คันนี้ยังไงว่ามันใช้ไฟฟ้า ไม่ได้มันไม่ได้เยอะมากแต่ว่ามันน้อยไปนิดหน่อยนะครับ นั่นแหละเราก็ต้องจอดที่นี่นะ แล้วก็ผมก็เลือกที่นี่จริงๆมันมีอีกที่หนึ่งที่เรากำลังจะไปทางนี้นะ ถ้าเราขับไปอีกสัก 20-30 กิโลเมตร มันจะมีอีกที่หนึ่งที่เราชาร์จได้ แต่ว่าปัญหาคือ คันนี้อ่ะผมสังเกตได้ว่า MG4 มันมีปัญหากับ handshake นะครับ บ่อยมาก แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับที่ไหน แล้วก็มัน handshake problem นั่นนะมันขึ้นอยู่กับคันไหนด้วยนะครับ เนี่ย charge port ของ MG4 อ่ะมันไม่ได้ 90 องศา มันจะส่วนใหญ่หลายคันมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ตอนเรามี handshake communication มันจะอยู่ข้างบนที่มันมี type 2 แล้วก็ถ้าสายชาร์จมันหนักนะครับ บางแบบบางทีมันจะไม่มี connect ดีอ่ะเหมือน e-tron ตุ้ยหรือว่าคันอื่นนะครับ แล้วก็มีวิธีเราต้องถืออย่างนี้อ่ะ ถือสายมันกำลัง handshake แล้วหลังจากมันเริ่มชาร์จเราก็ปล่อยได้ แล้วผมก็สังเกตว่าใช่ Kempower มันสายชาร์จมันหนักมากIonity เหมือนกันมี handshake problem บ่อยมาก แต่ว่าเราเลือกที่นี่เพราะว่า V3 มันเบามาก เราก็แค่เสียบแล้วก็เริ่มชาร์จแล้วมันก็ชาร์จเลยนะครับ เดี๋ <laughs> ยวจะให้ดูนะมันชาร์จเร็วแค่ไหนนะ MG4 นี่มันชาร์จเร็วมากแล้วนะครับ เมื่อกี้เรามี 20%ตอนเรามาถึงที่นี่นะเนี่ยตอนนี้ 39%เรายังรับ 136 กิโลวัตต์แล้วนะอู้สุดยอดแล้วนะ แล้วก็ผมก็จะขับไปวอยไบนะครับ สถานีต่อไป 151 กิโลเมตรจากนี่ เราต้องชาร์จถึงประมาณ 60-65%แต่ว่ามันก็จะชาร์จเร็วมากนะ <laughs> โอเค โอเค เราได้เช็คระยะทางนะครับใน Google เนี่ยมันจะเป็น 212 กิโลเมตรนะจากออสโลมาที่นี่นะ เพราะว่ามันมี 2 ที่ที่เราต้องขับอ้อมไปนิดหน่อยเขากำลังทำงานที่ถนนนะครับ แล้วก็ <laughs> ผมกำลังจะเช็คทริปที่มันอยู่ในนี้นะ แต่ว่ามันเช็คไม่ได้นะ ตอนเรากำลังชาร์จรถนะ มันจะต้องอยู่ที่นี่ <laughs> ที่เดียว แต่ว่ามันเป็น 207 แปลว่าคันนี้นะครับ มันนับน้อยไปตั้ง 2.4%นะครับ เพราะน่ะ แล้วก็ตอนนี้ เราก็รับ78 กิโลวัตต์มันเริ่มชาร์จช้าแล้วนะ ตั้งแต่ 52%มันเริ่มลดลงลดลงแต่มันก็ไม่ได้ตกเร็วนะ มันก็ค่อยๆลดลงลดลงนะครับ ผมคำนวณว่าเราต้องการประมาณ 60-65%นั่นแหละก็เดี๋ยวอีกไม่นานเราจะไปแล้วนะ เราได้ชาร์จนี่ สัก 13 14 นาทีนะไม่ใช่ ไม่ใช่ประมาณ 13 นาที โอเคป่ะ ตอนนี้เราก็จะถึงบอยบันกันแล้ว แล้วก็ ฮะรถมันเตือนว่าเราต้องชาร์จ โอเค เดี๋ยวต้องชาร์จ แล้วก็เนี่ยปกตินะ ทุกวันนี้อ่ะมันสว่างไปนะ ที่ออสโลอ่ะ เพราะว่าตอนนี้นะที่นี่นะ ตอนนี้ตี 1:30นะครับ <laughs> แล้ว มันสว่างไปที่นอร์เวย์แต่ว่าตอนนี้เราขับไปทางใต้นิดหน่อย แล้วมันก็เริ่มจะใช้ได้แล้วนะ แต่ว่ามันมีรถหน่อย เดี๋ยวเราต้องรอให้รถคันนั้นมันผ่านไปนิดหน่อยแล้วเราจะลองไฟสูงนะครับ ผมได้ลองนิดหน่อยตอนขับไปแต่ว่าตอนเราไปทางเหนือนะมันสว่างมากเลยนะใช่แต่ว่าที่นี่อ่ะมันก็มืดหน่อยแต่ว่าที่จริงมันไม่ได้มืดตื้อๆนะมันยังมีอะไรไฟนิดหน่อยอยู่ขนาด 1:30นะ โอเคแล้ว test ดูบูม โอ้ โอ้ ที่นอร์เวย์นี่เขาไม่มีฟิล์มนะที่กระจกหน้าเนี่ย นี่นะอันนี้นะโอ้ดีนะเนี่ย บูมโอ้ สำหรับซูเปอร์ไฮเวย์นี่ผมว่ามันชัดดีเลยนะแบบ กระจายดี แรงดีแล้วก็ส่วนใหญ่รถจีนไฟมันไม่ค่อยดีนะครับไม่รู้ทำไมนะ แต่ละคันนี่นะรถจีนนี่นะไม่ค่อยดีนอกจากมันมีบางคัน Ora Good Cat นี่ไฟดีแล้วก็ NIO ไอ้ NIO ES8 อะไรก็ไฟดีแต่ว่าส่วนใหญ่รถจีนหลายคันนี่ ไม่ดีเลย แต่ว่าคันนี้นี่รู้สึกมันดีกว่านะครับ ดีกว่าคันอื่นดีกว่า MG รุ่นอื่นนะครับเดี๋ยวเช็คดูอีกทีหนึ่ง แต่ว่ามันมีรถมาตลอดเลยเนี่ยเราไม่มีโอกาสเปิดไฟสูง เดี๋ยวรอให้รถบรรทุกนี่ผ่านไปก่อนเฮ้ยแล้วก็มีคันหนึ่งโอเคเดี๋ยว อ๊บอ๊บอ๊บโอเคโอเค หนึ่งสอง สามปุ้มอ๋อเออ ดีมาก เรามาถึงวอยบัตนะครับเมื่อกี้นาที 6%น่าจะมาถึงที่นี่นะ แล้วก็ เนี่ย ให้ดูข้างหลัง MG4 เป็นอย่างนี้ผมว่ารถนี้มันงามดีนะ แล้วก็ รถคันนี้มันไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเยอะนะโอเคถ้าเทียบกับ Model 3ใช่ Model 3ใช้ไฟฟ้าน้อยกว่าแต่ว่าคันนี้มันก็ไม่ได้ เยอะมากนะเนี่ย เห็นข้างหน้าเป็นอย่างนี้นะ คุณชอบใช่ไหมผมก็ชอบนะผมว่าดีไซน์มันงามดี ถ้าเทียบกับ MG รุ่นอื่นนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราต้องล้างกระจกนะถึงเวลาล้างกระจกผมชอบจอดที่นี่เพราะมันอยู่ใกล้ ถังอะไรที่นั่นนะที่มันล้างกระจกนะแล้วก็เนี่ยให้ดูนะทุกครั้งนะตอนเรามาถึงนี่นะ มันชาร์จเร็วเนี่ย137 กิโลวัตต์ นะครับ เร็วทุกครั้งเลยตอนผมขับไป Arctic Circle ก็เหมือนกันนะ มันไม่ได้มีอะไรแบบ rapid gate มันไม่ได้ overheat อะไรมันไม่ได้มี limit อะไรเหมือน Toyota ว่าถ้าชาร์จเยอะไปมันก็จะเริ่มชาร์จช้าอะไรอย่างนั้นมันก็ดีอย่างนี้เลยนะเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องรีบหน่อยนะ มันชาร์จเร็วอ่ะ โอเคเราชาร์จ28นาทีนะครับถึง 80% ผมไม่แน่ใจว่าเราต้องการเยอะแค่ไหนนะก็ต้องเผื่อไว้นิดหน่อยเพราะว่าที่นี่เป็น120 limit เดี๋ยวเช็คดูนะว่าเรามี แรงเยอะแค่ไหนเนี่ยเช็คกันนี้นะ โอ้155กิโลวัตต์โอ้150กิโลวัตต์ โอ้ game over เฮ้นี่เฮ้ยถนนปิดนะซูเปอร์ไฮเวย์อ่ะมันอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ฟอลเกนไบค์นะเขากำลังลาดยางนะครับ นั่นแหละเราก็ต้องขับไปทางนี้มันช้าหน่อยแต่ไม่เป็นไรผมก็ได้นับแล้วนะว่าเรา เริ่มเข้าไปในนี้เมื่อไหร่เราก็จะ correct เราจะหักเวลาไปนะ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้อ่ะไม่รู้ น่าจะเป็นตาม navigation นะ ตอนนี้เรามาถึงเฮลซิงบอร์นะเลยครึ่งทางไปนิดหน่อยนะ แล้วก็เหมือนทุกทีนะเราก็ชาร์จเร็วมากเลยนะเนี่ย <laughs> โอเคแล้วก็เดี๋ยวสถานีต่อไปก็กลับไปที่วอยไบเนาะ อ่ะตอนนี้ก็ต้องชาร์จนี่สักพักหนึ่ง เดี๋ยวผมจะเข้าน้ำแล้วก็หรือว่าไม่รู้เข้าน้ำไม่ได้ปั๊มน้ำมันมันปิดถ้าเราเจอเราซื้ออะไรได้เราต้องไปที่เคาน์เตอร์ แล้วเขาก็จะหยิบให้เรา โอเค อาจจะไปซื้ออะไรนี่มั้ง วันนี้ตี 4นะเรากำลังจะขับกลับไปทางเหนือนะเราชาร์จ 23 นาทีนะ เออคันนี้ได้ชาร์จเร็วมากแล้วนะ แล้วก็เนี่ยอันนี้มันแปลกแล้วนะกับคันนี้อ่ะ คือเราต้องตั้งไว้ว่าเราต้องการ 28 องศานะถ้าเป็นคันอื่นนี่เราก็ใส่ประมาณ 21 องศามันก็จะอุ่นพอดีเพราะข้างนอกมัน 8 องศานะถ้าเราใส่ 21 องศาในนี้คันนี้นะมันจะเย็นมากเลยนะ <laughs> โอเคแล้วก็เนี่ยตอนนี้เราก็ใช้ 280 วัตต์ hour ต่อกิโลเมตรโอเค ตะวันกำลังจะขึ้นแล้วเนี่ยตี 4วันนี้เป็นวันอังคารนะครับเราต้องรีบกลับไปวอยไปแล้วก็ต้องรีบผ่านโยเตบอยก่อนรถมันจะเยอะนะเพราะเป็นวันธรรมดาเนี่ย วันนี้เรามาถึงวอยแบงนะครับแล้วก็ เราต้องหักเวลาอีก2 นาทีเพราะว่ามีปัญหากับ charger นิดหน่อยนะตอนแรกผมก็ลอง charger ที่ขาไปเราใช้ฝั่งนี้นะลอง 2-3 ครั้งไม่ work มัน reboot ด้วยนะเนี่ยแล้วผมก็ย้ายหรือว่าไม่ได้ย้ายรถแต่ว่าเสียบฝั่งนี้แทนข้างผิดแล้วมันก็ work ทันทีเลยนะนั่นแหละถ้ามันเป็นปัญหากับ charger เราก็น่าจะหักเวลามันไม่ได้เกี่ยวกับรถหรอกครับก็ ABC always blame charger แต่ว่านี้เราต้องรีบหน่อยนะ เพราะว่าเราจะชาร์จประมาณ 10 12 นาทีแค่นั้นนะ เออ มันก็เร็วทุกครั้งเลยมันก็เป็นอย่างนี้อ่ะ สุดยอดแล้วนะคันนี้ถ้าคุณได้ลอง MG คุณจะลืม รถญี่ปุ่น <laughs> อันนี้เรามาถึง Specular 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 นะ แล้วก็เราก็ชาร์จที่นี่นะ แล้วก็เหมือนที่วอยแบบนะ มันจะเป็นอย่างนี้นะ ผมสังเกตนะกับ MG4 นะ หลายครั้งแล้วนะครับ คือเมื่อกี้นี่เราก็เสียบฝั่งนี้นะ แล้วก็ ชาร์จมันก็จะไปบอกว่าชาร์จเสร็จแล้ว หรือว่าแบบมันจะเป็น status 300 351 อะไรไม่รู้ข้างบนนั่นนะ เหมือนกับว่ามันไม่ชาร์จประมาณนั้นนะผมก็ฮะ ลองอีกทีหนึ่งเสียบ มันก็จะเขียนแบบที่ว่ามันไม่ชาร์จ แล้วก็ผมก็โอเคย้ายมาใช้อันนี้แทน แล้วก็ชาร์จนะครับ เหมือนวอยไบเลยเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ก็ อันนี้เราใช้เวลาหน่อยนะก่อนมันจะได้อะก็คราวนี้เราจะไม่หักเวลานะ บางคนก็อาจจะ ไม่เห็นด้วยนะว่าที่จริงเราไม่น่าจะหักเวลา2 นาทีที่วอยไบเพราะว่าที่จริงมันคงจะเป็นปัญหากับรถ ไม่ใช่ปัญหากับ charger เพราะฉะนั้นมันมีปัญหาเท่าไหร่เราก็ไม่น่าจะหักเลย <laughs> ก็ เออช่างมันประมาณนี้ตอนนี้เรากำลังชาร์จแล้ว เออ ตอนนี้เรามาถึง Strömstad นะครับ จะชาร์จครั้งสุดท้ายนะทริปนี้แล้วก็เนี่ยเรามีปัญหาอีกทีหนึ่งกับ handshake นะ <laughs> แล้วก็ผมได้ตัดสินใจว่าผมจะ ไม่ลบเวลานะหรือว่าเราจะลบเราจะไม่หักเวลาที่มันมีปัญหาที่ Void Bike นะ เพราะว่ากับคันนี้มันมีปัญหาบ่อยมากเลยนะ ถ้าเป็นอีจนตุ้ยนะ มันก็จะมีปัญหากับ handshake แต่ว่า ตอนเราเสียบแล้วก็โชว์ RFID มันจะใช้เวลาสักพักหนึ่ง แล้วมันก็จะลอง connect แล้วก็เราก็มีโอกาสถือดันนั่นแหละ Charge plug แต่ว่ากับคันนี้อ่ะหลายครั้งแล้วนะ เรายังไม่ทันจะทำอะไรนะ เราก็แค่เสียบเสียบเตรียมไว้แล้วก็กำลังจะโชว์ RFID แล้วมันก็จะชาร์จมันก็ report ว่า ชาร์จเสร็จแล้วเหมือนกับว่ารถมันส่ง signal ผิดไปหา charger นั่นแหะมันก็แปลว่าเป็นความผิดของรถใช่วันนั้นอ่ะ <laughs> แต่ว่าเราอาจจะหักสัก1 1 2 นาทีนะ เพื่อที่เราจะขับแล้วชาร์จเผื่อนิดหน่อย แล้วก็จะได้ตรงกลับไปจะได้ไม่ต้องแบบว่า ขับ ชาร์จเป๊ะแล้วก็ขับไปจนถึง 1,000 กิโลเมตร แล้วก็จะต้อง เป๊ะเลยเหลือแบบ 0%แล้วก็ต้องไปหาชาร์จอะไรเราไม่ต้องเสียเวลาอย่างนั้นหรอกเราก็ตรงกลับไปบ้านเลยสบายๆนะ ตอนนี้ก็ รอเอ้ยเอ้ยที่จริงเราต้องรีบนะ เพราะว่ามันชาร์จเร็วอ่ะใช่มันชาร์จเร็ว <laughs> ไม่รู้คุณเห็นแล้วในจอเนี่ยแต่ว่าเราได้ชาร์จ 14 นาทีแล้ว เราจะหักไปอีก 3 นาทีเพราะเราชาร์จเพิ่มนะครับ 61%ตอนนี้พอแล้วนะ 95 กิโลวัตต์โอ้โห โอเค แล้วก็นี่นะครับ เราได้คำนวณทุกอย่างแล้วนะ เราเริ่ม4ทุ่ม5นาที แล้วก็ มันมีdelay อะไรหลายที่นะ เราก็ต้องหักเวลาไปบวกลบคูณหาร เอาพูดสั้นๆ คือเราดูเวลาตอนนี้นะ แล้วเราบวก 1 ชั่วโมงกับ 36 นาที มันจะเป็นประมาณ ตอนนี้ก็กลายเป็นเราใช้เวลาสัก 9 ชั่วโมง 15 นะ แล้วก็เพราะว่ารถตอนนี้มัน under report 2.4%เราต้องนับถึง 970 เอ้ยไม่ใช่ ใช่ 976 กิโลเมตร มันจะเป็น 1,000 กิโลเมตรนะ แล้วนะก็ <laughs> มันคงจะเป็นสัก 1 ชั่วโมง เอ้ยไม่ใช่ มันคงจะเป็นสัก 10 ชั่วโมงกับ 10 นาทีมั้งที่ผมคำนวณตั้งแต่แรกนั่นนะ โอเคเราดูนะ แต่ว่าตอนนี้เราต้องมี challenge อีกอย่างหนึ่ง จะต้องผ่าน รถเยอะ <laughs> ตอนจะเข้าเมืองนี่แหละ Welcome to Norway โอเค ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าเรามาจากนอร์เวย์นะก็ เห็นว่ามันมี คนแช่เลนเยอะ แช่เลนซ้ายนี่แหละก็แปลว่าเรามาถึงนอร์เวย์นะเนี่ย นี่มันทำให้เราไปถึง late เนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องไม่รู้อะ หักไปอีกหลายนาที ก็คงจะต้อง round down ไปถึง 5 นาทีอะไรประมาณนั้นอ่ะ เออ แต่ว่ามันก็8โมงครึ่งเนี่ย8โมง20นะตอนเช้าเนี่ยวันธรรมดาก็รถเยอะหน่อย แต่ว่าคนนอร์เวย์มันไม่ค่อยชอบหลบมันจะแช่เลนนั่นน่ะ แล้วก็บล็อกเลนหลายครั้งเลยนะ ก็กลายเป็นอย่างเงี้ย แฮ่นี่ไปเฮ้ย Alright, let's count down. 9994, a little bit late. 9995. 9996. 9997. 9998.
9 9 9 9 <laughs> 10, 1000 time 10 hours and 10 minutes. All right, or 10 hours and 5 minutes. Well, it's 10 hours and 13 minutes. Okay, 10 hours, 10 10, right, 10 10. โอเค เรามาถึงบ้านนะครับ แล้วก็เนี่ย ถ้าเราเช็คใน list นะ โอเค 10 ชั่วโมงกับ 10 นาทีอ่ะ มันดีแค่ไหนอ่ะที่มันดีมากเลยนะครับ นั่นน่ะ ผมว่ามันดีมากเลยนะ เพราะว่าถ้าเราเช็คใน list นะ มันมี โอเคModel 3 นั่นแหละ rear wheel drive นั่นน่ะ9ชั่วโมงกับ 55 นาทีนะ เร็วสุดแล้ว แต่ว่าถ้าเราเทียบกับคันอื่นนะ หลายคันนะมันจะแพงกว่านะครับ หรือมันแบตเตอรี่มันใหญ่กว่าและแพงกว่ามันจะต้องเป็นประมาณถ้าไม่ใช่มันมี ID 3 แต่ว่านั้นเป็น 82 กิโลวัตต์แบตเตอรี่แบตเตอรี่ใหญ่กว่าเยอะแล้วก็แพงกว่านะครับเราต้องเทียบกับ ID 3 ที่มันเป็น 62 กิโลวัตต์ hour หรือว่า 55 กิโลวัตต์ hour แล้วมันก็จะเป็นเกือบ 11 ชั่วโมงหรือประมาณนั้นอ่ะ10 11 ชั่วโมงแล้วนะครับ หรือว่าถ้าเป็นจาก Stellantis นะ Citroen ECC นั่นน่ะมันก็ 11 ชั่วโมงกว่านั่นน่ะเพราะฉะนั้นน่ะคันนี้นะครับMG4 เนี่ยนะมันดีหลายอย่างนะ คือตอนเราแบบเปิดประตูนะ อย่างเงี้ยนะครับ เปิดเสียงประตูรู้สึกพรีเมียมเอ้ยรู้สึกพรีเมียม ตอนเราขับรถช่วงล่างกับอะไรนั่นน่ะมันรู้สึกมันดีนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น rear wheel drive ขับที่ถนนโค้งอะไรเนี่ยมันขับม่วนดีนะครับคันนี้น่ะ ผมก็ประทับใจนะตอน test ที่เมืองไทย แล้วก็ตอน test ที่นี่ก็เหมือนกันนะ แล้วก็แรงก็ดีนะมันก็ไม่ค่อยหนักนะครับแค่โอเค200 แรงม้า 200 กว่า 204 แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยหนักประมาณ 1,800 กว่ากิโลนะนี่นะคันนี้นะมันดีหลายอย่างนะครับ ถึงแม้เป็นรถจีน ผมก็เคยลองรถจีนหลายคันนะ เช่น MG ZS EV ZS EV มันช่วงล่างมันเด้งยังไงไม่รู้นะ มันไม่ค่อยแบบสบายเหมือนกันกับBYD Tang ก็เหมือนกันนะรถจีนหลายคันมันจะแบบมันไม่ค่อยรู้สึกแบบดี แต่ว่าคันนี้อ่ะมันรู้สึกเหมือนว่าเราขับรถเยอรมัน มันดีหลายอย่างนะครับเนี่ยนะแล้วมันก็ชาร์จเร็วนะครับ แล้วก็วิ่งได้ไกลนะ แต่ว่าที่ผมสังเกตนะตอนเราขับไปทางเหนือนะไป Arctic Circle คือตอนเราต้องขับช้า มันจะใช้ไฟฟ้าน้อยนะครับ เกือบจะน้อยกว่า Model มันจะเป็นประมาณแบบ Model Y อย่างนั้นนะครับ แต่ว่าตอนเราขับเร็วอ่ะ มันเริ่มใช้ไฟฟ้าเยอะเพราะว่า drag coefficient ของอันนี้มันสูงหน่อยนะ 0.27 หรือว่าถึง 0.287 อะไรประมาณนั้นอ่ะ ก็ กลายเป็นใช่มันใช้ไฟฟ้าเยอะหน่อยถ้าเทียบกับ Model 3 เพราะ Model 3 drag coefficient ต่ำแล้วก็มี Octovalve มันก็ทำให้มันใช้ไฟฟ้าน้อยมากนะ Model 3 แต่ว่าคันนี้มันก็คงแบบเป็นที่ดีที่สุด ถ้าเราเทียบกับราคานะครับ แต่ที่เมือง Thai เขามีแบตเตอรี่ใหญ่แต่ว่าแบตเตอรี่เล็กเล็กมันก็ดีเหมือนกันนะตั้งหลายอย่างนะ ก็อันนั้นอ่ะผมว่าคันนี้นะ มันoption ดีมากเลยนะ ถ้าเทียบกับ Tesla มันจะเป็น Tesla Model 3 แล้วก็เป็น MG4 นะ ที่ผมจะแนะนำแบบ top top เลยนะ คันอื่นนี่โอเค ถ้าเป็น Atto 3 Atto 3 มันใหญ่กว่า มันเป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้ใครที่ต้องการแบบ compact car อย่างเงี้ย hatchback อย่างเงี้ย อันนี้มันเหมาะนะ แล้วก็ถ้าเราต้องการขับไกลอ่ะ คันนี้มันก็จะดีมากเลยนะครับ ถ้าเทียบกับคันอื่นนะ โอเค อันนี้ผมจะเข้าไปหลับพักผ่อนหน่อย นั่ <laughs> นคงจะเป็นแค่นั้นนะครับ ขอบคุณที่คุณดูนะ แล้วก็หากว่าปากกันไหม สวัสดีครับ